สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จาก Germany ค่ะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ คือพวกเราก็มาเดินนะคะ ฝั่งเมือง Erbach นั่นเองนะคะ แล้วก็เมืองนี้นะคะก็เป็นเมือง อที่พวกเรานะคะอยู่ในเขต Odenwald เดียวกันนะคะ ก็มาทำความรู้จักที่ว่าการ Erbach นั่นเองนะคะ สำนักงานแห่งนี้นะคะ ก็คล้ายๆที่ว่าการบ้านเรานะคะ สมมติว่าประเทศต่างๆนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในเขตของเมืองนี้นะคะ แล้วก็ในเขต Odenwald นะคะ ก็จะมาติดต่อราชการที่นี่นะคะ ก็คือ ทำหน้าที่นะคะ รับเรื่องเอกสารเกี่ยวกับวีซ่านะคะ การที่จะ confirm ใครสักคนที่เป็นคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่เขต Odenwald นี้ก็ต้องได้รับ ค่ะการสแตมป์นะคะจาก สำนักงานที่ว่าการแห่งนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อราชการทำบัตรนะคะ แล้วก็ในเรื่องสุขภาพนะคะต่างๆนะคะ ก็จะมาติดต่อที่นี่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมีศูนย์เรียนบางส่วนนะคะให้สำหรับ คนต่างชาตินะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นสายอาชีพนะคะตามที่เห็นนะคะ ค่ะถนนเส้นนี้นะคะก็จะไป ปราสาทด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะเป็นศูนย์ฉีดนะคะที่เป็นสีขาวๆนะคะ ก็มองไกลเป็นนิดนึงนะคะฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ เขาจะจัดเป็นโซนอย่าง เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็การทำบัตรต่างๆนะคะที่นี่เขาคือสามารถรับเรื่องนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วบัตร ที่เป็น Ausweis นะคะที่เป็นบัตรประชาชนนะคะ แทนบัตรประชาชนนะคะ เขาออกมาจากสำนักงานใหญ่ที่เบอร์ลินนะคะ แล้วก็จะส่งบัตรมาที่นี่นะคะ แต่ว่าสำนักงานเมืองคือรับเรื่องต่างๆ แล้วก็ส่งไปที่เบอร์ลินนะคะ สำนักงานแห่งนี้นะก็มีอายุเก่าแก่นะคะ เป็นสำนักงานที่สวยแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ คล้ายๆปราสาทเลย ค่ะ ก็ภายในก็จะมี ให้ติดต่อทั้งเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะมีมีมีเยอะนะคะมีหลากหลายแล้วก็สภาพบ้านเรือนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านแบบเดิมๆนะคะอันนี้เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าอย่างที่พี่ติ๋วเคย ลงคลิปมาบ่อยมากนะคะแต่ว่าส่วนนี้ก็คือรอบนอกนะคะถึงเป็นรอบนอกนะคะบ้านเมืองเขาก็ยังเป็นแบบอนุรักษ์นะคะเป็น ทรงอนุรักษ์แบบเดิมๆนะคะ ค่ะฝั่งนี้เป็นฝั่งหมู่บ้านนะคะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะเป็นสนามกีฬานะคะที่ ใหญ่ที่สุดนะคะในเขตของ Odenwald นั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่จะพี่ติ๋วจะพาไปชมนักกีฬาของ ชาว Germany นะคะว่าเขา ใช้สนามกันยังไงนะคะนี่ก็เริ่มจากบาสเกตบอลเลยนะคะพี่ติ๋วยืนแอบถ่ายอยู่ข้างนอกนะคะเขาไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกนะคะเข้าไปในเขต ที่ มีการซ้อมนะคะ ค่ะแล้วก็กีฬาแต่ละชนิดนะคะเขาก็จะมีโค้ชนะคะแล้วก็ครูฝึก ให้นักกีฬาแต่ละประเภทนะคะ ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะคะตอนนี้พี่ติ๋วเดินมาถ่ายทำสนามกีฬานี่นะคะพี่ติ๋วก็เดินแอบไปข้างๆนะคะก็ฝั่งตรงข้ามด้านหลังของสนามกีฬานี่ก็จะเป็นป่านะคะก็นี่แหละพี่ติ๋วก็ได้เก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะที่ป่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่ใกล้ๆนี้ก็จะเป็นการฝึกซ้อมของฟุตบอลหญิงนะคะ ที่สนามนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นสนามเล็กๆนะคะจะมีทั้งฟุตบอลผู้ชายแล้วก็ฟุตบอลผู้หญิงบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็รอบนอกนะคะรอบนอกเลนยาวๆก็เขาใช้ฝึกฝึกม้านะคะฝึกม้าออกเอ่อ คือเลนม้าเขาจะให้มีเลนม้าด้วยนะคะที่นี่คือทุกอย่างคือคือมามาฝึกที่นี่หมดนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ